ออกเดินทางแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอา เจ้าหมาน้อยไปส่งก่อน เห็นไหมน้องเฮง น้องเฮง วันนี้รีบมากนะคะเพราะว่าคุณพ่อ ไม่ไม่ยอมตั้งนาฬิกาปลุกหรือว่าปิดนาฬิกาปลุกก็ไม่รู้
น่าจะไม่ปลุกมากกว่าหรือปลุกแล้วไม่ได้ยินไม่รู้อะ
ดูอะไรคะ
ฟังข้างบน
ปลั๊กข้างบน
ใช่ใช่ใช่
มีการลืมปลั๊กปลั๊กเตารีดเหรอ
ไม่หรอก ชักก็แหละแต่กลัวไปก่อนเพราะว่าแบงค์รีดเสื้อไง
อืม สุดยอดไปเลยพ่อสุดยอดไปเลยพ่อ ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะแม่ก็เตรียมปิดแมสเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนถ่ายคลิปให้เพราะว่าพ่อรีบมากนะคะ รถก็ติดนิดหน่อย นิดนึงนิดนึงตอนนี้ก็อยู่ที่เกษตรแล้วเรากลับรถทุกคนโอ้วันนี้ท้องฟ้าดูแลดูแบบ เหมือนเกล็ดพญานาคเลย อืมอ๋อจริงๆดูสวยอ่ะ อย่าอย่ามองอย่ามองท้องฟ้านะขับรถไปที่รัก
ฟ้าแล้วไม่ใช่ก้อนเมฆ
เออนั่นแหละก็ก้อนเมฆนั่นแหละ ห่วย ไอ้ไอ้โอ้ท้องฟ้าคืองามไทหลายงามไทหลายแปลว่าอะไร แม่ถึงแล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้ก็รอยื่นบัตรอยู่นะคะเสร็จแล้วทุกคนแม่กำลังขึ้นบันไดเลื่อนเราก็จะขึ้นไปชั้นสองกันอีกเช่นเคยนะคะได้ใบนี้มาแล้วเราก็จะตรวจวัดความดันก่อนนะคะวัดความดันเสร็จแล้วให้ทายว่าน้ำหนักเท่าไหร่
Okay.
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
โอ้เยอะไปตัวเองรอบที่แล้วเดี๋ยวดู
ไล่ไปแล้วเท่าไหร่ห้าสิบห้าไม่ใช่เหรอ
บ้านี่โชว์ก่อนนี่
รอบที่แล้วน้ำหนักเท่าไหร่
รอบที่แล้ว
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดจุดสี่
ตอนนี้คงห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม
ให้ทาย
ห้าสิบสาม
ถ้าทายถูกมีรางวัล
ห้าสิบสองจุดห้าไม่เกิน
อันนี้ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดจุดสี่
จุดสี่นะ
ห้าสองจุดห้าขึ้นมาโลหนึ่ง
ขึ้นมาโลเดียวเองเหรอ
เออ
อ่ะดีๆขึ้นมาโลเดียวเองเหรอ
ห้าสิบสามเต็มที่แล้วโลครึ่ง
ห้าสิบสี่จุดสี่
โอ้โหที่แรกเกือบถูกแล้วห้าสี่ห้าห้าห้าหก โอ้เยอะจังเลย
อ้วนอ่ะ เอ๊ะห้าสองห้าสามห้าสี่ขึ้นมาสามโล
ไม่อ้วนได้ไง ขึ้นมาสามโล ไม่อ้วนได้ไงกินวันห้ามื้อครับ
โดนแน่โดนคุณหมอบ่นแน่เราจะตรวจซาวสองหมอนะคะก็คือซาวอย่างละเอียดคุณหมอหนึ่งท่านก็แล้วก็ไปหาคุณหมอฝากครรภ์คุณหมออุศนีคนเดิม
ไป ไปค่ะ
ห้องเบอร์สิบค่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวรอ ดูน้องนิชา นี่ครับทุกคนเดี๋ยวรอชมรูปเนาะ
เดี๋ยวรอชมรูปโอ้เห็นชัดมากก็คือ
เดี๋ยวรอชมรูปดีกว่าอันนี้ ให้คุณให้คุณพ่อคุณแม่ดูก่อน
เขาเขาจะโชว์เขาจะโชว์หน้าชัดมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายการเงินแล้ววันนี้ก็แบบ
มีอะไรแอบบอกด้วย เหมือนคุณพ่อแหละ
ใช่หรือเปล่าวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะโอเคทุกคน ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะการที่แบบมีลูกสาวนะคะโอเคค่ะแล้วก็จะมาอัดให้ทุกคนชมบ่อยๆนะคะว่ายังไงบ้างคือในห้องอ่ะเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอไงเราก็เลยเดี๋ยวจะเอารูปมาโชว์ให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะนี่ทุกคนโชว์หน้าลูกสาวเห็นไหมคะ
Okay. เขาไม่ถ่ายวิดีโอข้างใน
โอ้โหดังโด่งเลย นี่ นี่ อ๋อ นี่ประมาณจะห้า ห้าเดือนนะคะ เห็นชัดมากคุณหมอบอกโอ้โห โชว์หน้าแบบ ชัดมากดูนะคะเนี่ย โอ้โห ดังโด่งมากลูก หน้าตาจะหน้าเหมือนคุณพ่อผสมคุณแม่นิดหน่อย โอ้โห ดูทำปาก ปากเหมือนคุณแม่เลยรูปนี้ นะคะ โอ้โห ต้องสวยเหมือนแม่แน่ๆเลย อายุครรภ์ก็ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ราวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าตามประจำเดือนเนี่ยจะ ยี่สิบ ถ้าตามผลตรวจเนี่ยก็คือ สิบเก้า นิดๆ ก็คือราวๆนี้ค่ะ สิบเก้าจะยี่สิบ สี่เดือนกว่าจะห้าเดือน ตีไปเลยห้าเดือนแล้วกันเนาะ แต่ว่าต้องเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มโปรตีนอีก เพื่อลูกจะได้ตัวใหญ่ๆนะคะ เพิ่มอีกนิดนึง คุณหมอบอกเพราะตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาสามโล ลงคุณแม่ ลงคุณแม่ไปอีกนะคะ แม่ก็จะต้องกินเยอะๆ อันนี้ก็จะเป็นนี่กระดูกสันหลังต่างๆ แขนขาที่คุณหมอเขา วัดให้เรียบร้อย นี่ โอเค เอาล่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็รอจ่ายเงินอยู่นะคะ บ๊ายบาย